สวัสดีครับ กับเช้าวันที่ ห้า นะครับมื้อนี้วันที่ห้าเนาะ แม่นบ่ ที่ห้า เออประมาณวันที่ห้า <laughs> ลืมลืมมื้อลืมเว้นแล้ว <laughs> กับรายการที่เฮาเท เอ่อคานไปแล้วเนาะเทคาน ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ยังเอ่อมารื้อแบบเนาะนะครับมารื้อแบบ ผ่านไปหนึ่งคืนกับหนึ่งมื้อนะครับหนึ่งคืนกับหนึ่งมื้อแล้วก็มารื้อแบบตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็รื้อไปเรียบร้อยแล้วพี่แบบกองอีเล่อยู่ <laughs> แบบนี้บักเต็มที่เลยแบบ เออ เขาแบบคานบออีหยังเต็มที่เลยนะครับเพราะมันรับน้ำหนักหลาย มันสิเหียสิพังสิเพบ่ได้เลยแหล้ว ถ้ามันพังก็เรียบร้อยเลย เออก็เลยจำเป็นต้อง เฮ็ดให้ เอ่อแข็งแรงนะครับ บัดที่นี่พอรื้อออกแล้วก็เอ่อ รอบข้างข้างในรื้อออกหมดแล้วยังเหลืออยู่เอ่อ ใต้คานเนาะแบบ เออ เดี๋ยวก็ออก มันงัดอิหยังบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว งัดอิหยังบ่ ทางฟังพุ่นงัดอิหยังบ่ พุ่นงัดหัวพุ่นอยู่ งัดงัดตัวนี้ออกมา งัดออกจากอัน งัดอันไม้แบบมาออกก่อน งัดงัดไม้แบบออกก่อน ออกจากเหล็กตัวไม้ตัวนี้ ตะปู เขาไม่อัดกับอยู่ใต้ คานเนาะ มันก็เลยสียากตรงหัน เพราะว่า ลวด เฮาก็บ่ได้มัดลวดนะ
ลวดมัดดิข้างในอ่ะมันก็ไม้เล็กอ่ะ
ได้มัดอยู่ติ
มัดดิ เนี่ยว่าอะไร
แม่นบ่ ลืมบ่ได้มัดบ่วะ
มัดดิเลยลวดเต็มนี่
มัดลวด
เอาอยากอีก
มัดใส่ทุกอันบ่ โอ้มัดใส่ทุกอันตัวนี้ เออช้าช้า อืม
แกลวดเอาได้มันก็ดึงเอาได้หมดเลย
คือ คือเอาเอา เอาเนี้ยกระทุงลวดให้คาด กระทุงลวดให้คาดก็โอเคแล้ว พี่น้องตอนนี้กับ เออลวดขาดหมดแล้ว พอลวดขาดหมดแล้วก็ติดมีอีหยังล่ะ
ยกยกยกไอ้นี่นะเออยกยกยกเนี่ยมันง
ฮะ เนี่ย อยู่ เอานะ ติดอีหยัง เออ เล็กออกไปแล้ว อือ ออก ดึงออกไปหุ่นหน่อย อืม อุตส่าห์ประกอบมาตั้งสองมือสามมือ ประกอบแบบมาสามมือ ผลสุดท้ายมาพังออกไปนี่ ตอนนี้ก็ได้ขุด ร่องเนาะขุดร่องคานเนาะขุดร่องคานเพื่อที่เทคานตรงตีนบันไดนี่นะครับ นี่ตรงนี้ เราที่ต้องเทคาน เฮ็ดคานเทคานตรงนี้เป็นตีนบันไดตรงนี้ เพื่อที่ได้ผูกเหล็กอหยังอีก ความแข็งแรง แต่บ่มีตัวนี้มันก็อาจสิทรุดได้แล้วก็ เพราะมันทรุดน้อยเดียวนะครับแตกเลยนะครับบันไดตรงนี้ตรงหัวบันไดที่แตกเลยล่ะ ก็เลยจำเป็นที่ต้องมีคานมีตอม่อนะครับ ครับพี่น้องเพื่อนๆครับตอนนี้ เอ่อเมื่อเช้านี้ก็ได้รื้อแบบเนาะได้รื้อแบบ เอ่อ ตัวนี้เนาะ แบบระเบียงตรงนี้ไปแล้วเนาะ เอ่อบัดที่นี้มื้อนี้ก็ อีตอนที่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้ถ่ายเนาะ <laughs> บ่ได้เชิดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนี่นะครับเฮ็ดเอ่อ ขุดเป็นเอ่อ เข่าล่างเนาะเข่าล่างเทคานตรงนี้ที่เทคานดีบัดเนี่ยนะครับวางเหล็กไว้ที่เทคานตรงนี้นะเป็นคาน เอ่อ เป็นคานตีน บันไดนะครับคานตีนบันไดตรงนี้ นะครับ ตอนนี้ก็บ่มีหยังแล้วมัด เหล็กเรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้ก็ที่ได้ เอ่อผสมปูนเทแล้ววันนี้ <laughs> ผสมปูนเทกันเลยนะครับ อีกอันนึง เทข้างตีนบันไดมือนี่ก็ที่ แล้วแค่นี้ละเทข้างตีนบันได มืออื่นก็จะได้เข้าแบบ เข้าแบบท่อง แม่บันไดเนาะเข้าแบบแม่บันไดก่อน พอเข้าแบบแม่บันไดเสร็จปั๊บปะนี้ก็สิเอา มาใส่ด้านข้าง ไม่อาจใส่ด้านข้างแล้วก็หาลาย หาลาย
เอาถอยถอย
ตอนนี้ก็ ทำ รายการ หาลายหาเหลี่ยมลงได้แล้วนะครับบันไดเนาะ นะครับบันไดเฮาหาเหลี่ยมลงได้แล้วเรียบร้อยเสร็จปุ๊บแล้วเนาะนะครับเบิ่งนี่ครับ ตอนนี้ เฮาพร้อมแล้วที่สิตัดไม้เนาะตัดไม้มาใส่ นะครับตัดไม้มาใส่แล้วก็ใส่ค้ำยันให้ดีแล้วก็ที่ได้ตัดไม้อัดมาวางเลยตอนนี้ได้แล้วเรียบร้อยนะครับผมยี่สิบสองเซน เมตรยี่สิบสองเซน ครับตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ใส่ไปแล้วสามสี่ตัวบัดนี้สิหามาใส่อีก ก็อยู่ที่เอ่อสามสิบเส้นเนาะเฮาใส่สามสิบเส้นก็แล้วกันเนาะ สามสิบเอาใส่ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งอยู่พุ่นอีกสองตัวนะครับที่ว่าตอนนี้เฮาขาดเอ่อ ลอดขาดเอ่อ ตัวตรงตัวเนี่ยอีกสามตัวหนึ่งสอง สามอีกสามตัวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวไปหาก่อน พี่น้องตอนนี้ใส่ตรงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ พร้อมกับเฮาสิใส่ อ่าไม้อัดเนาะนะครับสิหา หาลายตัดไม้อัดอีกที่หนึ่งนะครับเพื่อเอามาใส่ให้มัน แล้ว สิบ ไป เอาบ่ถึง
เนี่ยกระตึกกระตักอยู่
เอาเอาใส่ตัวนี้
เดี๋ยวลงดึงลงอ่ะ มันต้องดันนู้นเข้าไปก่อน
บ่เป็นเลย ตัวนี้
มันต้องบองตัวนู้นเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องมองตัวนี้กันนะ
เออ
มองมันบ่ได้ เครื่องดังบนนี้ก็ได้ เออให้คือกันดู อ่ะโอเค ได้ เอาอี
คืออะไร ตีคือว่า
ครับวิธีการหา รูปคันบันไดเนาะ กับประมาณนี้ นะครับนี่วิธีการหารูปบันได มันก็สิ หาลายหาเหลี่ยมหาลายประมาณนี้เด้ บ้านหลังนี้ก็สิมีอยู่ห้าขันเนาะ ที่ได้ห้าขัน ห้าขันก็คือ ลูกตั้งเนาะลูกตั้งลูกตั้งของ บันไดอยู่ที่สิบสามเส้นจุดห้าเออจุดสาม สิบสามจุดสามแล้วก็ลูกนอนลูกนอนที่อยู่ที่ยี่สิบแปดเซน อ่าอยู่ที่ยี่สิบแปดเซน กำลังดีครับอ่าขนาดนี้กำลังดีเลย แต่แม่นว่า อ่ายี่สิบแปดเซนเนี่ยเขาเหยียบได้พอดีแหละเหยียบได้พอดีพอดี ถ้าเอาสามสิบเซนหรือมันไปติดอยู่หลังคาทั้งเทิงเนาะอืมหลังคาทั้งเทิงเนี่ยมันมันบ่ บ่ถึงพ่อเนาะ เขาก็จำเป็นที่ต้องลดลงให้เหลืออยู่ที่เม็ด เอ่อเม็ดสี่สิบเซนนะครับให้เหลือเม็ดสี่สิบเซน เม็ดสี่สิบเซนจับ เสียมเออเพิ่นจับเสียมสิ เอ่อติดกระเบื้องเข้าไปอีหยังเข้าไปมันก็สิเป็นอีกห้าเซนเนาะก็ตกอยู่ที่ เอ่อ ตกอยู่ที่เม็ดสี่สิบห้าเซน แต่ว่าทางเทิงนี่เม็ดห้าสิบเซนนะครับทางเทิงนี่คือออกมาเม็ดห้าสิบเซน ก็แปลว่า พร้อมเรียบร้อยแล้ว น้ำฝนที่ย่อยลงมาจากชายคาเนี่ยมันก็บ่เป็นว่าชายคามันบ่มีออกชายคา มันเป็นเอ่อผมเอาล่างน้ำไปทั้งพุ่นหมดแล้วเอาน้ำไปพุ่นหมดแล้ว ก็ ถ้าน้ำมันย่อยลงก็ย่อยบ่บ่ถึกเนาะถ้าฝนสาดก็สาดได้คือกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ตีมากไว้เพราะว่าห้อยมัน เอ่อเอา ชอกหินเนาะเอาชอกหินมาขีดมันบ่บ่อยู่เนาะเพราะว่าตัว ไม้อัดตัวนี้มันเคลือบเนาะเคลือบเงาเคลือบมันเคลือบเงาขีดได้เห็นอยู่แต่ว่ามือลูบมันจะออกเลย เออ ก็จำเป็นต้องเอ่อตอกมากไว้เนาะเอาตะปูน้อยตอกมากไว้ เพื่อ
ถูกถูกนะ
เอ่อบ่บ่หายากเนาะอีกต่อไปเฮาสิมาดัดเหล็กดิบัดนี้ <laughs> เฮาสิมาดัดเหล็กอีตัวนี้เนาะนะครับทางพุ่นอยู่บ่ได้เฮ็ดเที่ยเดี๋ยวเฮ็ดคือกันเพราะว่าตัวแรกมันเฮ็ดยากอยู่เนาะเฮาหาลายหาเหลี่ยมหาลายแล้วตัวที่สองพี่ก็บ่ยากแล้วเนาะเพราะเฮาหาตัวนี้ได้เสร็จปั๊บเฮาก็สิดัดเหล็กทั้งเทิงพุ่นลงมา แล้วก็ดัดเหล็กอีตัวนี้ขึ้นไป นะครับพอดัดขึ้นไปเสร็จแล้วก็บัดที่นี้ก็สิได้ตัดเหล็กมาใส่เสริมอีกแล้วก็เฮ็ด เป็น บันไดเนาะเฮ็ดเป็นบันไดอีกสั้นนึงคือจมูกบันไดไหม เฮาสิต้องดัด บันไดเป็นจมูกออกมาอีกให้เท่ากันนี่ละเอ่อสิบเอ็ดตัว นะครับสิบเอ็ดตัวแล้วก็สานด้วย เอ่อ รู้สึกว่าเหล็ก เหล็กเก้ามิลบ่มีบ่เป็นหยังครับเก้ามิลบ่มีเฮาใส่เหล็กสิบสองเลย <laughs> ทนท่าน เอาอย่างสั้นเลยดีกว่ามันบ่มีเนาะขี้คร้านไปซื้อซื้อก็ยาก รถก็บ่มีคนยากคนจนหลายบ่มีรถใส่ นะครับอ่ะ ตอนนี้เฮาสิหา เรากำลังหาอีกฝั่งหนึ่งเนาะหา เอ่อไล่ เอ่อลูกขันบันไดเนาะ ลูกตั้งเฮาเฮาหาแล้ว สิบสามจุด สิบสามจุดสาม เส้น แต่ที่นี่ก็สิเป็นลูกนอนเนาะลูกนอนยี่สิบแปดเส้นไปหาเลย ยี่สิบแปดเส้น ยี่สิบแปดเส้น หาฟังไหนแล้วหาฟังพี่เนาะ หาฟังพี่ยี่สิบแปดเส้นอีตัวนี้เนาะ ตอนนี้ก็ หาไล่ คันบันไดลูกบันไดเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็ที่ได้ดัดเหล็ก อ่าดัดดัดเหล็กฝากเนาะเหล็กสิบสิบสองเนาะเหล็กสองเป็นเหล็กฝาก เพื่อเอามา สาน เอ่อเหล็กบันได ส่วนข้างล่างเสร็จไปแล้วนะครับส่วนข้างล่างดัดเสร็จไปเมื่อกี้นี่บ่ได้ตั้งกล้องไว้ นี่นะครับ อ่านี่ก็เรียบร้อยแล้ว นี่เป็นแบบนี้เลย อันทั้งคุณ เอ่อทั้งคุณก็ ยัง เพิ่งเริ่มดัด โอเค ที่จริงให้มันต่ำกว่านั้นจักหน่อยก็ดีขึ้นเลย เห็นบ่ ที่จริงครับหืม บ่ติด ดัดทั้งล่าง
บ่ได้
เออเอาทั้งต่ำๆหน่อย
แบบนี้ไปได้ไง
บ่งั้นก็ใส่ค้อนตี เออเอาดัดดัดมา เออได้จักหน่อยแล้วค่อยเอาตามลงเอาตามลงตามลงไปเรื่อยตามเยอะๆเออตามไป เออพอตามก็ตามไปเรื่อยเออนั่นแหละ นั่นแหละ ถ้าว่านั่นก็ใส่ค้อน เออ เออตัดลงมาก่อนเขานี่สิใส่สิสิสิใส่สองตัว จับดัดนั่นลงอีกที่หนึ่ง อันนี้ล่ะคืออัน เป็น บันไดปราบเซียนเนาะแต่ว่าสร้างใดที่ยังบ่ได้ บ่บ่เป็นงานบ่หยังนี่คือ ถ้าผ่าน บันได ไปแล้วนะก็คือผ่านได้เลยนะครับ ไปที่ใดเขาก็รับงาน ถ้าบ่ผ่านบันไดนี่เขารับอยู่แต่ว่าค่าแรงมันสิถูกลง อืมเอาสำหรับเรื่องงานปูนเนาะแต่พ่อใหญ่เชิญก็คือบ่เก่งเด้บ่เก่งงานปูนเด้ แต่พอเฮ็ดได้อยู่นะครับพอเฮ็ดได้ก็เคยรับงานคือกันนะรับงานเหมาเคยเคยรับคือกัน แต่ก็บ่ได้รับ งาน ท้าทายแบบนี้เนาะ ถือว่าเป็นงานท้าทายกันแล้วกันเนาะเป็นงานบันไดเนี่ยถือว่าเป็นงานท้าทายเลย เพราะว่า ถ้าใคร บ่แน่จริงนี่คือไปบ่ได้เลยดิบันไดเนี่ย กับ พ่อใหญ่เชิญก็บ่ได้ว่าคุยอีหยังหลายดอกก็เคยเฮ็ดมาเนาะบ่ว่าสิเป็นบันไดเหล็กบันได เอ่อโรงงานเนาะบันไดโรงงานเหล็ก เอ่อก็เฮ็ดมาเยอะแล้วบันไดวนจ้ะเอ่อพ่อใหญ่เชิญก็เฮ็ดมามาเยอะแล้วล่ะ บันไดวนยิ่งแล้วยิ่งยากกว่านี้อีก <laughs> ยิ่งยากกว่านี้อันนี้ถือว่าเอ่อตีว่าง่าย เฮาเฮ็ดไปเฮาคิดไปตามไปเรื่อยๆเนาะมันก็สิโอเคอยู่นะครับเอ่อมื้อนี้ก็คงจะ เอ่อสิ ดัดเหล็กตัวนี้ลงมานะครับดัดเหล็กลงมาแล้วก็มาสานต่อเนาะครับเนาะ ครับเป็นจังไดกันแน่เนาะบัดนี้ <laughs> นะครับพี่น้องเป็นจังไดกันแน่เนาะ <laughs> งานเฮ็ดบันไดของพ่อใหญ่เชิญมันก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะคือเฮาสิต่อให้คลิปให้ยาวไปกว่านี้มันก็สิยาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จบบ่เป็นจักเที่ยเนาะก็เพราะฉะนั้นเฮามา อ่าปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับปิดคลิปตรงที่ว่าอ่า งานก็บ่ทันแล้วเนาะนะครับเอ่อเป็นงานบันไดก็บ่ทันแล้วแต่ว่าใกล้แล้วล่ะใกล้สิแล้วล่ะก็ยังเหลืออยู่ เอ่อนิดหน่อยเนาะครับเหลือนิดหน่อยเท่านั้นเอง เอ่อตอนนี้ก็ได้ตัดบันไดเนาะเหล็ก ดัดบันไดเอามาใส่เนาะอ่าก็ใส่อยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดตัวนะครับเราต้องดัดเลขสิบเอ็ดตัวแล้วก็เอามา อ่า ดัดเอามาใส่ตัวตรงจมูกเนาะตรงจมูก คาดไปให้หมดเลยนะครับแค่นั้นก็จบแล้วเนาะแล้วก็สิใส่ อ่า สิใส่แบบเนาะใส่ไม้แบบนะครับอ่าตีว่าใส่ไม้แบบไป ทุกคันทุกคันคือหาคันนะครับพอจบหาคันแล้วก็แล้วก็รอเทนะครับเออรอเท บัดนี้ก็เฮาก็บ่เทเที่ยเดีเฮาสิต้องไปเฮ็ดโตพุ่นก่อนเนาะโตอ่าระเบียงหน้าบ้านตรงพูนน่ะหน้าบันไดตรงพูนเลยเฮาเฮ็ดให้เรียบร้อยทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็สิสั่ง อ่าปูนเนาะที่สั่งปูน ซีแพคนะครับมาเทปูนสำเร็จรูปนั่นแหละนะครับมาเท ให้เรียบร้อยไปเลยที่เดียวจบไปเลยเพราะว่า ผสมปูน โอ้เอากันคือกันเนาะบ่แม่นน้อยเนาะหลายเลยแหละนะครับก็เลย เอ่อตัดสินใจสั่งปูนมาดีกว่าเพราะว่าเช็คแล้วรู้สึกว่าปูนที่ใส่อยู่ที่ เอ่อประมาณเกือบๆสองคิวนะเอ่อคิวสามคิวสี่พุ่นนะ นะครับก็บ่น้อยเลยหลายเติบอยู่คือกันเนาะเอ่อคลิปนี้ เอ่อเป็นจังไดเนาะนะครับหากพ่อใหญ่เชิญชอบพ่อใหญ่เชิญก็ช่วยกันติดตามเด้อนะครับเนาะก็คลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเนาะในการสร้างบ้านของพ่อใหญ่เชิญหรือนกน้อยทำรังแต่พอตัวนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเด้อนะครับ